ทำใจอยู่นะครับเพื่อนๆว่าตอนนี้ เรากำลังจะลงแล้ว เพื่อนๆดูหมอกตรงนี้ หมอกกำลังไหลขึ้นเลยครับ ผมหันได้แค่นี้เพราะว่าตอนนี้ติดสายชาร์จอยู่นะครับ พี่เขาจะลงมาใหม่อีกรอบนึง เพื่อนๆดูหมอกสิครับ เห็นหมอกไหม หมอกมันแบบ ตอนนี้พอถนนมันเริ่มแห้งขึ้นมาหน่อยมันก็ดีขึ้นเยอะนะแต่ถามว่า มันไม่ได้แห้ง 100% นะนึกออกไหมมันก็ยังน่ากลัวอยู่ เนี่ยมันยังมีเปียกดินอย่างนี้อยู่บ้าง แต่ทีนี้ผมจะรอให้มันแห้งมากกว่านี้ผมก็ไม่กล้ารอนะเพราะว่ากลัวมันจะมืด ผมว่า เราเสี่ยงเลยดีกว่า เราเสี่ยงลงมาเลยดีกว่า โอ้ แต่ปัญหาอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกตอนนี้คือหลังจากที่เราพักมานะ ร่างกายเรามันเริ่มเย็น พอเริ่มเย็นเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนผมไม่ฟิตละ มันไม่คล่องเหมือนตอนขาขึ้นแล้วมันเริ่มแบบมันเริ่มอุ้ยอ้าย มันเริ่มไม่ค่อยโยกได้แล้ว ผมจะพยายามทำเวลาให้ดีที่สุดคือจุดที่มันง่ายก็จะพยายาม เพิ่มความเร็วหน่อย แต่ตอนนี้ผมยังมีความรู้สึกว่า ไว้ใจรถไว้ใจยางนะ ลืมเช็คใหม่ เดี๋ยวถ้าขึ้นไปเจอจุดปลอดภัยแล้วเดี๋ยวเราเช็คใหม่สักหน่อย ตรงนี้เริ่มลื่น เดี๋ยวผมขอจอดเช็คใหม่ก่อนว่า ตรงนี้ไมค์เรายังติดอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวถ้าแบตหมดค่อยว่ากันอีกทีเอาเท่าที่ได้ก่อนตอนนี้ โหตอนนี้เขาเปิดไฟสูงเลยเพราะว่านี่เพิ่งจะกี่โมงเองแต่มันเริ่มมืดแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเจอทางลงที่ชันมาก ผมภาวนาว่า ขอให้มันไม่ลื่น โหในป่านี้ตอนนี้มันยังไม่ค่ำนะตอนนี้มันเพิ่งจะ5 โมงนิดหน่อยเองนะแต่ว่ามันมืดแล้วอะ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะน่ากลัวมากผมถึงได้แบบ แล้วผมเหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะ ที่มันจะมืดค่ำไปมากกว่านี้แล้ว แต่ประเด็นคือ เราจะเร็วมากก็ไม่ได้อีก จริงๆผมพักนานไปหน่อยผมลงช้าเกินไป แต่ตอนนี้ผมกำลังภาวนาว่าไอ้จุดที่มันเป็นหนังหมูที่มันลื่นมากๆอ่ะมันจะดีขึ้นแล้วตอนนี้ ทางนี้เนี่ยอย่างจุดเนี้ยผมมองว่าตรงเนี้ยมันดีขึ้นแล้วมันไม่ค่อยน่ากลัวแล้ว แต่เดี๋ยวมันจะยังมีจุดที่มันยังน่ากลัวอยู่อ่ะ คือจริงๆทางเส้นเนี้ยมันไม่ยากนะการขี่มันง่ายมากแต่ว่า พอฝนตกปุ๊บเนี่ยมันจากเลเวล1อ่ะมันกลายไปเป็นแบบเลเวล10เลยทันทีอ่ะ ผมรู้สึกว่าจากทางง่ายๆพอฝนลงปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นทางที่ยากที่สุดเลย เนี่ยมันลื่นเนี่ยผมลื่นแล้วเมื่อกี้สไลด์แล้ว แล้วผมยังต้องมาหวาดระแวงว่ากล้อง GoPro แบตจะดับหรือเปล่าด้วย และตอนนี้ฝนยังลงเม็ดอยู่นะยังไปปล่อยอยู่ ตอนนี้ผมพยายามที่จะแบบ งั้นเราต้องจังหวะที่มันลงเร็วได้พยายามลงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เมฆก้อนใหญ่กำลังมา เพราะถ้ามันลงมาอีกรอบอะเดี๋ยวเราจะเจอจุดหนังหมูที่มันลื่น โหฟ้าฝนได้โปรดเห็นใจผมหน่อยนึงได้ไหม ให้ผมลงไปได้ก่อนแล้วค่อยลงมาอีกรอบนึง ตอนนี้ไปปล่อยอย่างเงี้ยได้อยู่แต่อย่าเพิ่งลงมาใหม่นะครับ ให้ทางมันแห้งอย่างนี้ไปก่อน เราปล่อยให้มันไหลลงไปเลยนะแล้วก็ จุดที่มันยากคือเราต้องพยายามไม่ให้มันลงร่องอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย ถ้าจังหวะที่เปียกๆน้ำไหลอ่ะโหน่ากลัวมากนะ แต่อย่างตอนเนี้ยมันซาแล้ว แต่ว่าตอนนี้ฝนกำลังลงมาใหม่อีกรอบนะ ผมกำลังพยายามที่จะแบบ พยายามจะรีบลงให้ไปถึงด่านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าฝนมันลงมาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้ว แล้วตอนนี้เสื้อกันฝนไม่ได้ใส่ด้วย ก็คิดว่าฟ้าฝนเขาจะใจดีกับเราแล้ว แต่ เขามาใหม่อีกรอบ ได้โปรดช่วยใจดีกับผมหน่อยนึงนะ ผมจะถึงข้างล่างแล้ว ให้ผมได้ถึงข้างล่างปลอดภัยนะ ไม่เปียกนะ โอ้ ไม่ทัน พี่เขาลงมาแล้ว อะไรดลใจให้พาชีวิตตัวเองมาเจออะไรแบบนี้ คือถ้ามันเป็นประมาณนี้มันไม่ค่อยน่ากลัวครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ผมกำลังกังวลหนังหมูที่เราจะต้องเจอในสักจุดหนึ่ง ไอ้ตรงนั้นนะที่ผมหวาดระแวงมากเลยตอนนี้แว่นก็เปียกแล้ว จากที่เมื่อกี้ได้ขี่แบบแห้งๆดีๆ แต่ว่าผมปล่อยลมยางออกหน่อยนึงนะ ไม่รู้ว่าเพราะเรายังไม่เจอดินหนังหมูหรืออะไรยังไง แต่ว่า รู้สึกว่ามันขี่ง่ายขึ้นหน่อย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เจอดินหนังหมูนะ เลยแบบ มันจะเข้ากล้องปะวะน้ำเนี่ย ตรงนี้ชันมาก แล้วก็คือมันไม่ใช่แค่ชันอย่างเดียวนะเพื่อนๆ มันชันและมันล่องน้ำด้วย โอ้ย ตรงนี้น่ากลัวมาก โห เมื่อกี้ผมแบบ ผมว่าการปล่อยลมยางรถออกเมื่อกี้นี้พอจะช่วยได้หน่อยนึงนะ แต่ว่าไอ้จุดที่ยากๆแบบเมื่อกี้มันยังมีอีกนะ มันไม่ใช่ด่านสุดท้ายนะเมื่อกี้ ผมเคยดูวิดีโอ YouTube จากวันเดย์เดือที่เขาสอนเอาไว้นะ อย่าปล่อยให้รถมันไหลเร็ว เพราะถ้ามันไหลเร็วมันจะหยุดยาก เราต้องเนี่ย ให้มันช้าจากตรงนี้ไปเลย คืออย่าปล่อยให้มันไหลเร็ว เพราะมันจะหยุดยาก ว่าเฉพาะที่พี่เขาสอนใน YouTube เนี่ยก็พอจะใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ทำไมฝนใจร้ายกับเราจังเลยอะ เดี๋ยวผมต้องหาจุดปลอดภัยเพื่อที่จะ เปลี่ยนกล้อง GoPro สักหน่อย แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอจุดปลอดภัยเลย เราจะลงไปถึงด่านตรวจ ได้ก่อนไหมอะ ตอนนี้หวังว่าฝนจะไม่เข้าทางรูเสียบช่องชาร์จนะผมจะพยายามแบบ ให้หมวกกันน็อกอะมันบังตัวกล้องเอาไว้ก่อนเพราะว่าเรายังไม่มีจุดปลอดภัยให้จอด ตอนนี้กำลังภาวนาว่า ขอให้ทางลงตลอดทางอ่ะมัน ไม่เจอร่องน้ำมาก ผมต้องหาทางลงไปทางซ้าย เราคิดว่าฝนจะไม่ตกอ่ะเราเลยถอดเสื้อกันฝนออกแล้วตอนนี้เราเลยเปียกนะ คือโอ้โหเพิ่งจะถึงจุดนี้เองเหรอเนี่ย คือจริงๆ ตอนเนี้ยถ้าสมมติว่ามันเป็นทางดำอ่ะไม่ใช่ทางดินที่ขี่ยากๆอ่ะ ตรงนี้ผมจะมีความสุขมากเลยนะเพราะทุกอย่างมันดีมาก ตรงจริตที่ผมต้องการเลยคือฝนตกในที่ที่บรรยากาศดีนะแต่ปัญหาตอนนี้คือ ฝนมันตกในพื้นที่ที่เป็นทางดินน่ะแล้วเราต้องมาคอยกังวลว่ามันจะลื่นมากๆอ่ะนะครับเพื่อนๆมันเลยแบบจากที่เราจะสนุกมันเลย สวัสดีครับขอฝากเนื้อฝากจากที่เราจะแบบ จะฟินกับสิ่งที่เราเจอตอนนี้เราต้องมาคอยหวาดระแวงนะ เพราะว่า ผมกลัวรถล้มมากจริงๆ ผมเคยไปขี่วิบากล้มแบบวิบากรถเช่าอ่ะ250ที่เขากระโจมมานะ รถน้ำหนักเบานะแต่ล้มทีเดียวผมเหนื่อยเลยอ่ะ แต่คันนี้มัน750อ่ะ มันไม่ใช่รถน้ำหนักเบาเหมือน CRF 250อ่ะ แล้วก็ตอนนี้อีกอย่างคือที่ยากของผมอีกข้อ คือพยายามใช้หมวกเนี่ยเป็นตัวบัง ไม่ให้ฝนมันโดน กล้องนะเพราะว่าเราเสียบสายชาร์จอยู่ ผมไม่มีจังหวะจอดปลอดภัยที่มากแล้วอีกอย่างคือผมไม่อยากจอดเพราะมันจะเสียจังหวะแล้วมันค่ำแล้วด้วยอะ โอ้ผมลืมไปว่ามันไม่ใช่แค่ ไอ้นี่นะไม่ใช่แค่กล้อง GoPro แล้วนะที่จะโดนฝน ไอ้ตรงนี้เราก็จะโดนด้วย รูเสียบสายชาร์จฉะนั้นผมว่าถอดออกแล้วปิดฝาก่อน แต่ว่าไอ้ GoPro เนี่ยเราก็เสียบเอาไว้อย่างนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวลงไปเจอ ที่ปลอดภัยข้างล่างเราค่อยหาทางแก้อีกที ตอนนี้คอนเทนต์ผมอาจจะได้ไม่จบตอนนะ เพราะว่าแบต GoPro ผมมันจะหมดแล้วอะเดี๋ยวถ้าดับตัดไปตอนไหนก็คือตอนนั้นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราใช้กล้องหน้ารถอะแทน เพราะว่ากล้องหน้ารถยังพอใช้ได้ เดี๋ยวพอลงไปถึงข้างล่างเดี๋ยวผมจะล็อกวิดีโอเอาไว้ แปลกนะ ตอนนี้เปียกฝนแล้วแต่ไม่ได้รู้สึกหนาวอะ คงเป็นเพราะหนึ่งเราไม่โดนลมกับสองคือผมตื่นเต้นมากตอนนี้อะดรีนาลีนผมกำลัง สูบฉีดเยอะมากจริงๆตอนนี้ มันเป็นความตื่นเต้นกลัวกังวล นี่จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ดูแล้วน่ากลัวมันมีร่อง ต้องขี่ระวัง ถ้าเป็นร่องเล็กๆยังโอ้โหนี่เนี่ยลื่นรถสไลด์หลายรอบแล้ว โอ้ลื่น แล้วตรงนี้ชัน ตรงนี้ชันแต่ยังดีที่ร่องไม่กว้างมากนะยังถือว่าใจดีกับเราอยู่หน่อยนึง ตรงนี้ยังพอขี่ได้โอเค เดี๋ยวเราข้ามลงไปฝั่งนู้น เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้น เกือบเพราะเมื่อกี้ล้อลงร่องน้ำนะเกือบ ยังดีที่ร่องเมื่อกี้มันไม่ลื่นมากแล้วก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ลื่นเท่าไหร่ หลากหลายปัญหาเหลือเกินที่เจออยู่ตอนนี้1มืด2ชัน3คือแว่นเปียกน้ำแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นทางนะครับเพื่อนๆไม่ 100% นะตอนนี้แต่ว่าผมก็ให้สัก 90% แล้วกันที่ยังพอมองเห็นอยู่บ้าง ตรงนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ไปได้เลย อยากให้ GoPro อยู่กับเราให้สุดทางมาก เพราะผมบอกตามตรงว่า เส้นทางเนี้ยมันยังอีกยาวไกลกว่าผมจะถึงข้างล่างนะ ไปทางไหนดี ด้านขวาเนาะ ระยะทางมันแค่นิดเดียว แต่เพื่อนๆดูไหมว่าความเร็วที่ผมใช้อยู่ตอนนี้คือมันเร็วกว่าคนเดินแค่หน่อยเดียวเองอ่ะ มันไปเร็วมากไม่ได้ เพราะเพื่อนๆดูสภาพถนนสิ ตรงจุดนี้เราไปเร็วได้เราเร่งเลย แล้วก็มาระวังจุดนี้แทน ตรงนี้อยู่นะน้ำจะตื้น โอเค ตรงนี้น่าจะลึก นี่ต้องเกียร์หนึ่งตลอดทางเลยนะครับเพื่อนๆ มีเกียร์สองบ้างสลับเป็นบางครั้ง แต่ว่าไอ้ตอนขาลงอ่ะผมต้องเกียร์หนึ่งเท่านั้นเลยอ่ะ ตรงนี้ลื่นไหม คือตรงนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ลื่นยางรถเราเอาอยู่สบายมาก จุดที่น่ากลัวมันไม่ใช่ของพวกนี้ จุดที่น่ากลัวมันคือดินหนังหมูนะ ดินหนังหมูกับ อ้อ ถ้ามันจะน่ากลัวอีกอันหนึ่งก็คือยิ่งถ้า ฝนหยุดตกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็เลยได้กลับมา ชาร์จไมค์ใหม่อีกสักรอบนึง ไอ้ชาร์จกล้องใหม่อีกสักรอบนึง แต่ว่าตอนนี้ค่ำแล้วนะ โอ้โห แล้วตรงนี้น่ากลัวเลยอะ ตรงเนี้ยร่องน้ำดันเยอะ ตรงนั้นน่าจะพอไปได้ โอ้ย พาตัวเองมาเจออะไร อีกแล้ว ได้เล่นน้ำสมใจอยากละทีนี้ ออกซ้ายได้เลย อย่างน้อยตอนนี้เราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ แต่เมื่อกี้ตลอดเวลาที่ผ่านมานี่คืออยู่คนเดียวตลอดทางเลย โคตรน่ากลัว แต่ว่า ตั้งแต่จุดที่ผมเปิดกล้องมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆ มันไม่มี ตรงไหนที่น่ากลัวมากมายอะไรละ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีดินหนังหมูแล้ว มันจะชันอย่างนี้แหละ มีร่องน้ำบ้าง แต่ว่ามันไม่ค่อยลื่นน่ะ เพราะว่าเราผ่านจุดที่มันยากมากๆอะมาแล้ว แต่ถามว่ายังต้องระวังอยู่ไหม มันก็ยังมีพวกจุดที่มันเป็นร่อง ซึ่งตรงนี้เรายังต้องระวังอยู่ มันก็ยังไม่ได้ไว้ใจได้แบบ 100% น่ะ ผมว่าตอนนี้ผม แต่ว่า สภาพจิตใจตอนนี้ผมว่าผมให้สักแบบ 70แต่พอมาเจอเนินนี้ให้เหลือสัก 60 แล้วกัน เนอะ ให้พี่เขาขึ้นไปก่อน ของเราเราน่าจะข้ามตรงนี้ไปได้เลย เนี่ยมันข้ามไปได้เลย แล้วก็ออกซ้ายไป โอ้ โอ้ คือพอเรามาถึงตรงนี้ได้เนี่ยผมเริ่มโล่งใจขึ้นมากแล้ว มัน หนึ่งเลยเนี่ยเรามีเพื่อนร่วมทางแล้ว เราไม่ได้ขี่คนเดียว ผมเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วในระดับหนึ่ง กับสองคือเราผ่านจุดที่มันยากมากมาแล้ว ผมกะว่าเดี๋ยวผมจะไปนั่งพักที่ร้านขายของชำสักหน่อยนึง โอ้ โหเนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นหนึ่งในจุดที่อาจจะน่ากลัวสักหน่อยแต่ผมว่าพอมันไม่มีดินหนังหมูแล้วอ่ะมันก็ไม่แย่อ่ะเราแค่ต้องพยายามไม่ให้ล้อรถมันไปลง ร่องน้ำก็พอ เพราะถ้าไม่เจอร่องน้ำก็ไม่ลื่นละ เนี่ยมันแค่นี้มันเริ่มไม่น่ากลัวแล้ว แต่ไอ้ตรงจุดที่เป็นหนังหมูแล้วเป็นหนังหมูที่มันแบบหนังหมูด้วย ร่องน้ำด้วยเนี่ย อันนั้นน่ะผมแบบ ไม่ได้จริงๆ สุดท้ายนี้ ถ้าเป็นมือใหม่เหมือนผมนะ ผมเนี่ยถือว่าวันนี้ผมถือว่าโชคดีนะ ที่ผ่านมาได้ แต่ผมคิดว่าหลายคนอาจจะไม่โชคดีเหมือนผมแล้วกัน วันนี้ผมถือว่าผมโชคดีในระดับหนึ่งคือมันผ่านยากครับ ผมว่า ถ้าคุณไม่ได้ขี่รถเล็กแบบพวกเวฟอะไรทำนองหรือ CRF อะไรทำนองนั้น ผมว่า ถ้าเจอฝนในตรงนี้เนี่ย พยายามเลี่ยงครับ ค่อยมาวันอื่น เพราะถ้าคุณเจอฝนนะมันจะแบบยิ่งถ้าคุณขี่รถใหญ่อะ ผมว่าตั้งแต่500ขึ้นไปเนี่ยเหนื่อยแล้ว แต่โอ้ไม่สิ500จะยังพอขี่ได้ เพราะว่าผมติดตามพี่หน่อยโซ่ตึงอยู่นะ พี่แกขี่500เกียบแกไปทางโหดกว่านี้มาก แต่ว่าถ้าเกินเนี่ย ผมว่าอย่าเลย อย่างแรกเลยคือพี่หน่อยหมายถึงพี่หน่อยโซ่ตึงอะนะคือนอกจากว่ารถแกมันอาจจะพอน้ำหนักได้ในระดับหนึ่ง ทักษะแกดีด้วย แกผ่านการเรียนการฝึกฝนอะไรมาแล้วแกเก่ง แกยังขี่ยากเลยนึกออกไหมแกยังเหนื่อยเลยอ่ะนั้นถ้าพวกเราเป็นมือใหม่อ่ะ ผมว่า รถที่เกิน500วันไหนฝนตกพยายามเลี่ยงนะเลี่ยงอย่ามา ฝนตก คุณค่อยมาวันหลังก็ได้ตอนนี้ ผมผ่านมาได้แล้วผมจึงกล้าพูดได้ว่าโอเคฉันรอดฉันภูมิใจแต่ถ้าเกิดถ้าผมไม่รอดอ่ะ มันคือเรื่องที่ผมอาจจะต้องเสียใจไปอีกนานก็ได้ แต่ ตอนนี้ผมมีความคิดอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปในหนึ่งคือเคยคิดว่าถ้าวันหนึ่งเรามีเงินเหลือมากๆรถในฝันผมคืออะไรรู้ไหมคือ Multistrada V4 นะ แต่ขี่เส้นทางอย่างเงี้ย วันนี้ผมโคตรรัก Transalp เลย เป็นรถที่ขี่ดีมากอะ ในราคาขนาดนี้ผมว่า โหเพื่อนๆดู <laughs> ในกล้องน่าจะมืดน่าจะมองไม่เห็นแต่ตอนนี้ภาพที่ผมเห็นคือ มันโคตรสวยเลยอะมันมืดก็จริงอะแต่แบบ มันสวยแล้วข้างบนเมฆครึ้ม รักนะ จริงๆแอบชอบไอ้นี่นะให้โป้งของพี่อะไรนะบาแบงตากไหมแต่แบบเอ๊ะเราชอบอันที่พี่เขาทำมากแต่ถ้าเราทำมันจะกลายไปเลียนแบบ เพื่อนๆพี่ๆมี อันไหนแนะนำไหมแบบ อันอื่นที่เราจะไม่เลียนแบบเขา สวัสดีครับ แต่ชาวบ้านเขาขี่กันชิลมากอะ หูทำไมไม่เห็นตอนนั้นหูถ้าตอนกลางวันเห็นนะได้ลงไปถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยววันหลังมาอีกแต่วันหลังมาตอนฝนไม่ตกนะ เราไม่ได้เปิดไฟสูงอยู่ใช่ไหม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว แต่ว่าวันนี้ผมก็ไปไม่ถึง บนยอดสุดนะเพราะว่าทำใจไม่ได้จริงๆผมกลัวตอนอยู่ข้างบนอ่ะผมกลัวผมกังวลมาก แล้วก็รู้สึกว่าถ้ามัน ดันทุรังไปให้ถึงอ่ะแล้วมันกลับมาไม่ได้อ่ะมันได้ไม่คุ้มอ่ะผมว่า วันล่าง <laughs> จะใช้คำว่าวันหลังกับวันหน้าผลกัน วันหน้ายังมี เราค่อยมาใหม่ได้แล้วมาตอนนี้ฝนมันไม่ตก หรือถ้าอยากจะมาฝนตกเอาชนะอยากเอาชนะอะไรขนาดนั้นจริงๆก็ ให้มีเพื่อนมาอย่ามาคนเดียว ขอบคุณที่ขี่เป็นเพื่อนด้วยกันมาครับพี่ ผมขอแวะร้านชำก่อนเปิดอยู่ใช่ไหม โอ้โห เกือบไม่รอด ปิดร้านแล้วเหรอครับพี่?